ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด ซับสไครบ์ พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยนะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของเซียนเหนือเมฆนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นสี่ สองตัวที่ให้มาก็มีสี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับ ครับก็มาต่อกันของท่านนี้เลยนะครับอ่าก็ สิริเอ่อ ทุโทภิกขุนะครับ ครับก็ให้เลขที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้านะครับ ให้บนนะครับสามแปดนะครับ ก็ออกสามแปดตรงๆเลยนะครับ ครับก็ให้เข้ามานะครับ ครับมาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ก็ให้มานะครับข้างบนนะครับ เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม สองตัวบนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ครับแล้วก็ให้ล่างมานะครับ ล่างก็มีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองนะครับครับของขั้นนี้ก็เข้าดีนะครับ เข้าสองงวดสามงวดผิดงวดหนึ่งนะครับ ครับก็เข้าดีอยู่นะครับของท่านนี้นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของ อ่ามังกรเมลัยนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้ามานะครับสามแปดนะครับ ครับก็ออกข้างบนนะครับสามแปดตรงๆเลยนะครับครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกุมภาก็ ให้เข้าแต่เด่นนะครับ เด่นเก้าสี่นะครับแต่ไม่ได้จับคู่เก้าสี่นะครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามาสามสี่งวดติดเลยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมาแล้วครับ เด่นนะครับมีห้ากับหก สองตัวที่ให้มาก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด และเลขเลขระวังพลิกนะครับครับก็เลขกันนะครับ เลขที่ให้มากระเด่นก็มีเจ็ดกับเก้า สองตัวที่ให้มาก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็ตามอยู่นะครับ ทุกงวดเลยนะครับมังกรเมลัยนะครับ ครับก็มาดูของฉบับนี้นะครับ ท่านนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็น ยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมก็ให้เลขมานะครับสีเขียวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ให้ไม่เข้านะครับสองตัวให้ไม่เข้าแต่ได้คู่โต๊ดมานะครับและตัวเด่นนะครับเด่นสามกับเด่นแปดบนนะครับก็ออกข้างบนนะครับสามแปดนะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับมีนาคมนะครับให้เลขมานะครับเด่นเก้ากับสี่ ครับสองตัวที่ให้มาก็มีสามเก้า หกเก้า สามสี่ หกสี่ สามตัวบนนะครับ เก้า สาม สี่นะครับ ครับแล้วก็ให้ล่างมานะครับล่างเด่นห้ากับเก้านะครับเด่นสุดก็เก้า สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสี่ ห้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็แจ้งว่าระวังเบิ้ลนะครับห้า ห้า เก้า เก้านะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาต่อของจานเนียนเลยนะครับจานเนียนก็ให้เลขบนมานะครับ ครับเลขเด่นนะครับห้ากับแปดนะครับของงวดที่ผ่านมาก็ให้ห้ากับแปดเหมือนกันนะครับ ครับก็ข้างบนก็ ออกสามแปดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็ มาดูของจานเนียนนะครับก็ให้บนมานะครับ ครับก็ให้สองตัวมานะครับก็มีห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เก้านะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดไก่ทองนะครับแอดไก่ทองก็งวดที่ผ่านมานะครับอันนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ เด่นนะครับเด่นแปด อ่าก็ออกนะครับ สามแปดนะครับสามแปด ก็มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ก็ให้มานะครับเด่นสามนะครับครับเด่นสามก็ให้เข้ามาที่ลงให้นะครับก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับก็ให้เด่นตัวเดียวเลยนะครับ ครับอันนี้ก็แม่นอยู่นะครับครับชุดนี้นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็ เป็นของอ่า ชุดนี้นะครับยอดเยี่ยมนะครับอันนี้ยอดเยี่ยม ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้มานะครับเข้ามานะครับ แปด สามนะครับแปด สามก็หวยออกเก้า สาม แปดนะครับก็ยังมีเลขเด่นเก้าด้วยนะครับ ครับแล้วให้ล่างมานะครับล่างก็ให้มาเก้า แปดนะครับก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับเก้า แปดนะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับก็ให้มานะครับเก้า สี่นะครับก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับเก้า สี่นะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับให้เลขมานะครับ เด่นเจ็ดกับ เก้านะครับเด่นสุดก็เจ็ด สองตัวที่ให้มานะครับก็มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ยังและยังมีเจ็ด เจ็ดด้วยนะครับเบิ้ลนะครับแล้วก็สามตัวที่ให้มาก็มีหนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หก นะครับ ครับแล้วมาดูล่างกันนะครับล่างให้เด่นมานะครับสามกับเจ็ด แล้วก็เด่นสุดก็เจ็ดนะครับ สองตัวครับที่ให้มาก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด สามศูนย์ สามหก สามแปดแล้วก็ยังมี เลขเบิ้ลนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับก็เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้าดีอยู่นะครับยอดเยี่ยมนะครับ ครับก็หลุดไปงวดเดียวนะครับก็เข้ามา สองสาม งวดติดอีกนะครับ ครับก็มาดูของท่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็เป็นของนิตยสารลาภลอยนะครับ ครับก็ของงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับให้ล่างมานะครับแปดเก้านะครับก็ออกเก้าแปดนะครับก็ยังแถม แปดสามด้วยนะครับแต่ก็มาออกบนนะครับสามแปด ครับนิตยสารลาภลอยนี่ก็ หลุดมางวดเดียวนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามาสองงวดสามงวดติดเหมือนกันนะครับ ครับก็มาดูของงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ บนนะครับสองตัวก็มีหกสองนะครับครับแล้วก็ยังมีหกเจ็ด หกสี่หกสาม สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด สามตัวนะครับเก้าหกเจ็ด เก้าสี่เจ็ด ครับแล้วก็ให้ล่างมานะครับล่างสองตัวที่ให้มาก็มีห้าแปด เก้าแปดนะครับ ครับแล้วก็เด่นสุดก็น่าจะเป็นห้าแปดนะครับ ครับแล้วก็ยังมีเลขนะครับเลขรองมาก็มีห้าห้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าห้านะครับ ครับอันนี้ก็ให้แม่นอยู่นะครับนี่สารลาภลอยนะครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เอส อาร์ นะครับครับก็ให้เลขมานะครับเลข สองตัวที่ให้มาก็มีหกเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด หกแปดนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขเก็บตกนะครับเลขเก็บตกของงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับให้เลขเด่นมานะครับมีสาม มีห้ามีหกนะครับของงวดที่ผ่านมาก็ให้แปดมานะครับก็ออกข้างบนนะครับสามแปดแล้วก็ออกข้างล่างนะครับเก้าแปดนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าท่านนี้เลยครับฉบับนี้ครับก็ให้เลขมานะครับ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้าแปดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่นะครับครับก็ให้บนมานะครับบนก็งวดที่ผ่านมาก็แจ้งว่า ให้แปดสามนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าฉบับนี้เลยนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับของงวดที่ผ่านมานะครับให้ไม่เข้านะครับแต่ให้สามตัวมานะครับเก้า สอง แปดนะครับเก้า สอง แปดก็ออกเก้า สาม แปดนะครับก็ยังให้คู่โต๊ดมาสาม แปดด้วยครับก็สาม เจ็ด แปดนะครับแต่ก็ไม่มีเก้านะครับครับแล้วงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์นะครับก็ให้เข้ามานะครับ เก้า สี่นะครับสองตัวเก้า สี่ก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับเก้า สี่นะครับแล้วก็สามตัวนะครับก็ให้มาสาม ศูนย์ สี่นะครับก็ออกนะครับข้างบนตัวโต๊ดเลยนะครับสี่ ศูนย์ สามนะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็ให้มานะครับ สอง เจ็ดนะครับสอง เจ็ดก็ออกข้างบนตรงๆเลยนะครับ สอง สอง เจ็ดนะครับแล้วงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็ให้มานะครับแปด หกนะครับแปด หกก็ออกข้างล่างนะครับหก แปดนะครับ ครับก็มาดูงวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นนะครับเด่นเก้า สองตัวที่ให้มาก็มีสี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า ศูนย์ สามตัวนะครับที่ให้มาก็มี แปด สี่ สอง หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็เข้ามานะครับสามงวดติดนะครับเข้ามาแต่ก็งวดที่แล้วนะครับก็เกือบเข้านะครับครับให้เก้า สอง แปดนะครับแล้วก็คู่โต๊ดนะครับสาม แปดนะครับ ครับก็ให้ไม่เข้านะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเซียนมาตามนัดนะครับ ครับเซียนมาตามนัดก็ให้เลขเด่นมานะครับเด่นสี่นะครับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ งวดก่อนให้เข้ามานะครับเข้ามาไม่ใช่แค่สามงวดนะครับห้างวดติดเลยนะครับของชุดนี้นะครับ ครับให้เด่นตัวเดียวเลยนะครับครับแต่ก็ส่วนมากก็จะออกบนนะครับเด่นบนนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็เข้ามาห้างวดติดแล้วนะครับ ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับสื่อกลางการนำเสนอข้อมูลนะครับเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ และที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับการพนันทุกรูปแบบเลยนะครับทั้งหวยออนไลน์คาสิโนออนไลน์หวยใต้ดินออนไลน์นะครับ ที่เป็นการพนันนะครับสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับหรือคำติชมครับ ครับก็ อย่าลืมนะครับก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับเวลาดวงเปิดนะครับก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ